นี่แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยมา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 
เย่
เฮ้ยโรโรมาเนียเลยว่ะ
มา เดือดเดือนนานาซี
อ๋อเพราะว่าไอ้นี่ไงตำนานแดร็กคูล่ามันเริ่มที่แถวแถวโรมาเนียมั้งน่าจะโรมาเนียแหละ
อืม
ไม่อันนี้ผมผมเล่นแค่เฉพาะตัวที่มันให้มา นอกเหนือจากนั้นผมไม่เคยเล่นเลย
อ๋อ
ที่มันให้มาก็กี่กี่ด่านอะสิบปะสิบสองสิบ
<chuckles> คือยังไง นาซีมาถึงนี่เลยเหรอ
ยึดหมดแล้วถ้าตามสงครามก็ยึดหมดทั้งยุโรปนั่นแหละเกือบทั้งยุโรป
อะไร
ใครขับมาเนี่ย
ไม่รู้
เอาผมขับอ่ะ <laughs> เอาทำไมเป็นผมอะผมเห็นผมขับ
เฮ้ยผมขับว่ะ เปลี่ยนผมก่อน
ไม่เหมือนกันละเอ้ยเอ้ยเอ้ยซอมบี้ข้างคาว
ไอ้การซอมบี้มันกลายพันธุ์ <chuckles> ซอมบี้มันกลายพันธุ์คืออะไรซอมบี้คาเกา
เอาเดี๋ยวข้างหลังก็ยืนดูเลยนะนิ่งเลยเนาะ
<laughs>
ข้างหลังอ่ะ
เห็นเหมือนกันว่าข้างหลังยืน
ไม่ยิงช่วยเลยข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังยืนดูข้างหลังยืนดู
เขาตกรถกันหมดโอ้โหเกาะกิ่งไม้รถระเบิดเลย
ข้างหลังก็ยืน
เอ้ยของของจริงตายเลยนะเนี่ยของจริงตายเลยแต่ไม่น่าคว้ากิ่งไม้ทันนะ
<laughs> แย่ดิ
ของจริงไม่น่าคว้ากิ่งไม้ทันนะ
ไม่คนข้างหลังก็ยืนดูกันนัวเนียกันเลย
แล้วเราขโมยรถนาซีมาใช้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าจะรถเราเองหรือเปล่าไม่น่าขโมย
อ่ะระวังไม่อยู่นี่เลยพี่พี่ดูปืนผมดิ
ไหนอะนี่มันต้องก็บอกนี้มีไฟฟ้าเห็นไหมเนี่ยแต่งเต็มแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นัดแรกมันจะเป็นไฟฟ้านะนัดนัดอื่นๆมันจะไม่เป็นละ
มันสุ่มเปล่า
It's a convoy. Nazi vehicles transporting machine parts in the direction of the castle.
เก็บเลย
โอ้ยเอ้ยตัวนี้ต้องยิงจากด้านหลังตัวนี้ต้องยิงแต่ด้านหลังเอ้ยเอ้ย
กูยิงจนหมดแม็ก
เราต้องยิงแต่ด้านหลังพี่ต้องยิงแต่ด้านหลังอุ้ย
ใครไปก่อนเพื่อนเนี่ย
Judging by the length of this,
พี่ระวังนะชายเดียวโยอันนี้
ถอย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 
โอ้ย
โอ้โหเลือด อุตส่าห์ใส่ skin มานะเนี่ย
เฮ้ย snipe พี่ snipe
ข้างในใครวะ
มีซอมบี้ snipe ด้วย ซอมบี้ อาร์ พี จี พี่
ตายแล้ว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 
ผมมียันซอมบี้ อาร์ พี จี อ่ะ
Хорошо? Ammo depleted.
มันตายยากอย่าง วะ
Over there, see that?
มันเป็นซอมบี้กลายพันธุ์นี่ใช่ปะ
เรียนด่านยากตายยากเลยทีนี้
แบบ มันเป็นซอมบี้แวมไพร์ปะใช่ปะเป็นซอมบี้ค้างคาว
เอามีระเบิดด้วย
อย่างนี้ก็สวยเลยดิ ต้องลองเอาปะระเบิดอะไร
อืม
ผิดปะ
ระเบิดพิษเดี๋ยวผมอัพมา ผมอัพระเบิดพิษมา ผมอัพมาทุกระเบิดอ่ะ
Target down.
ยิงหัวนะยิงหัวตายเลยนัดเดียวอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้ตัวเกาะ
ขึ้นบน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 
ตาย
บนนี้ขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
โอ้โห Sniper Elite
ไอ้พี่ยิงไม่ตายด้วย อ๋อมันให้ไปตรงนั้นเปล่า
ถอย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  ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ให้หมดพี่ต้องเคลียร์ให้หมด มันให้เคลียร์เราเคลียร์ซอมบี้ให้หมด
ไอ้เคลียร์เคลียร์หมด แต่ประเด็นปืนนี่ดิ กระสุนหมด
โอ้ยผมจะใช้อัลติผมแล้ว โอ้ยยิงไม่โดน
เออให้ไปตรงนั้นน่ะ
โอ้ยเพื่อนเขาลงไปคนเดียว
And now you stay dead, yes?
ใครกันสมมติแต่เห็นใจชนกันอะ
นี่แหละใช้ shotgun ปืนพก
เอ้ยพี่มันมี skin ของเล่นเลยโคตรฮา โอ้ยมันใส่ชุดเกราะเหล็กไฟฟ้าอืม
แต่ประเด็นคือไม่มีกระสุนเลยดิกระสุนหมด เอากระสุนอยู่นี่ armor อยู่นี่ไอ้เหี้ยแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้โหเต็มเลยทีเนี้ย
เอ้ยมีซอมบี้ตัวหิวตาย
armor กูมาแล้ว
ได้เป่ายามาได้เป่ายามา แย่ละซอมบี้ระเบิดก็มี
Losing blood, but can't stop them.
อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ ยูดเลย วิ่ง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 
ยิงคุ้มกันหน่อยยิงคุ้มกันหน่อยเก็บกระสุนก่อน
คุมกันอยู่คุมกันอยู่ เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย พี่ยิงหลังมันยิงหลังมันพี่ยิงหลังมัน พี่หลังเขาพี่หลังเขา เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
โอ้โหเหี้ยตัวถือเลื่อยเดี๋ยวใจเย็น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 ไอ้หนุ่มกูกระสุนหมด
โอ้ยเรียบร้อยผมล้ม
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
โอ้ยยิงโคตรยากอ่ะ
Screamer is dead!
โหต้องวิ่งหาด้วยมีตัวฮิวไหมอ่ะมีซอมบี้ตัวฮิวตายป่ะพี่ มาให้เราทำอะไรอ่ะอุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้กูยิงตั้งนาน
This is a weapon.
โอ้โหยิงตั้งนาน
เพื่อนเก็บหมดยิงขนาดเพื่อนเก็บหมดใช่ไหมอ๋อแปลว่าเราต้องเคลียร์บอสใหญ่ก่อนมันน่าจะให้เราเคลียร์ไอ้บอสถึงเรื่อย
มันให้เปลี่ยนปืนอะดิไม่เปลี่ยนถ้าผมใช้ skill เนี้ยผมจะหิวเลือดได้เนี่ยดูนะ
อ่ะฮะ
หิวเลือดตัวเองได้อะ
แล้วพี่เพื่อนทิ้งเรื่อยไว้อะเก็บไปพี่เพื่อนทิ้งเรื่อยไว้อะใครจะเล่นเรื่อยใครอยากมันอ่ะใครอยากมันเอาเลย
ไม่เอาอ่ะอยากได้เลือด
ผมไปแล้ว
Looking a little rough there, Get it together.
โอ้มีซอมบี้ sniper เหรอเดี๋ยวส่งให้
ใส่ใส่หน่อยใส่หน่อยโอ้เพื่อนถือใครใครถือ minigun อะพี่ถืออะ
ตายเลย
เอา
ช่วยด้วย
ผมไม่มียามันต้องใช้ยาปะ
อ๋อจะปล่อยพี่ตายเหรอ
ผมไม่มียาผมก็ช่วยไม่ได้ผม
ใคร
ไหนชุบได้ชุบได้ใช่เหรอชุบยัง
ชุบได้เหรอมันมันต้องใช้อะไรอะ
This'll be useful.
ดึงขึ้นเอาดึงขึ้นมา
อ๋อโอ้แล้วพี่ถือ minigun เลยเหรอโอ้ยถือปืนเลย โอ้โหพี่ผมคิดว่าผมจะสู้กับตัวเลื่อยได้ปะ พี่ระวังนะถ้าพี่ล้มมันเอ้า
ชุบชุบหน่อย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  ล่อล่อล่อมันลงมานี่ล่อมันลงมาตรงถังนี้เร็ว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  ถอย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 ตรงเนี้ยถอยตรงกับดักเนี่ย
ยิงเลยยิงเลยสวย เอ้ยตอนตอนนี้เรา
ก็
finish มันได้นะน่ะ finish เอาเลือดมันได้นะ ถ้าตอนมันล้มอ่ะ ตอนมันนั่งอ่ะเรา finish เอาเลือดได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงหัวมันดิ armor low อีกโอ้โห armor ก็ เก็บไม่ได้ด้วย
อะไรอ่ะ มันกระทืบ
armor low
โอ้หัวใจเต้น
Gate is closed shut.
อุ้ยมีเลือดป่ะเลือดป่ะ
ไม่ใช่ซอมบี้มันวิ่งสวนทางไงตรงที่เรามานะแบบวิ่งมา
เฮ้ยมามามาซอมบี้มา
Lola, my friend, we need to do something about your wounds. Creeper is kaputt.
I'm low on ammo. I'm all out of ammo.
โอ้ยหลังเข้าโอ้ย โอ้ยถือมีในกันเลย โอ้ย
ถอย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 
โอ้ยผมล้มผมดาวผมดาว
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
โอเคผมช่วยยิงอยู่
โอ้ยใครยิงอะไรอ่ะ โอ้ช็อตเลย
เอ้ยใครยิงไฟใครยิงไฟ
ไม่มันระเบิดไฟ
ช่วยเพื่อนเร็ว
Somebody help me!
สวย minigun มินิเก่า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ที่ที่เป็นอาวุธที่เป็นกระสุนนะ
พี่ถือเรื่อยเลยเหรอ
safe หรือเปล่าเนี่ย safe zone โอ้ย
ระวังนะพี่ ทำอะไรกับเลือดอ่ะ นี่ไง
นี่ไงมันถ้ายิงตายมันจะได้เลือดมาใส่เติมนี่ไง ให้ซอมบี้เข้ามาใกล้ๆอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ
ให้ซอมบี้เข้ามาใกล้ๆโอ้โหใครทำอะไรเนี่ย
เอ้ยหรือว่าเราต้องยึดเขตเราพี่เราต้องยึดเขตเปล่า เราต้องป้องกันเขตนี้เปล่าพี่ อ๋อใช่จริงแหละต้องรอซอมบี้เข้ามาในเขต โอเค
ให้ซอมบี้มันเข้ามาให้ซอมบี้มันเข้ามา
เฮ้ยพี่ด้านบนมีอาร์ พี จี พี่ด้านบนมี อาร์ พี จี พี่ด้านด้านบนมี อาร์ พี จี คอยยิงอ่ะ
ไหนอะ
ด้านด้านบนในตึกมันอ่ะ ผมยิงตายไปแล้วตัวหนึ่ง พี่อย่าเพิ่งยิงรอมันเข้ามาในเขตก่อนค่อยยิง
ไอ้นั่นมัน sniper มันตายแล้วเหรอ ยิงจนกว่าจะเต็มหลอดอ่ะ
พี่ด้านบนด้านบนมี snipe ด้านบนมี snipe
โอ้ล่วงแล้วเนี่ย
Stay calm. I've got you.
เอาหลุด ให้หลุดเนี่ย
เอ้า คุณโจดิ disconnect
เอาเหรอ
เข้าเข้าใหม่ได้พี่
Ammo depleted.
มันรีจอยได้ใส่รหัสโค้ดอะเดิมเลย
ไม่ทำไมหลุดวะ
พี่ไม่ใช้ปืนไฟอ๋อปืนไฟจะหมดแล้ว
ทำไมฉันหลุด กว่าจะผ่านแต่ละเวฟ
พี่ต้องรอมันเข้ามาในนี้ก่อนอะ ค่อยค่อยยิงอะต้องรอมันเข้ามาในวงก่อนค่อยยิง
ให้มันเข้าวงสีแดงแล้วเลือดมันเต็มอ่ะหลอดอ่ะสีเหลืองสีเหลือง
แล้วก็อย่าให้มันเข้ามาอยู่ตรงกลางด้วย เฮ้ยมี sniper ด้านบน
Right in the
โอ้วิ่งวิ่งโคตรมันอะ
กำลังเข้าไปครับ รอแป๊บ เดี๋ยวไปช่วย
มาแล้วมาแล้ว
เพราะว่าอยู่ทำไมยิง sniper ไม่ตาย
เออหลุดใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่อย่าเพิ่งยิงนะต้องรอมันเข้ามาก่อนเราเข้ามาแล้วปาระเบิดใส่ทีเดียวเลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงระเบิดใส่มันทีเดียวอะ
Shake it off.
พี่มี sniper มีสมีมี snipe
เรียบร้อยเคลียร์แล้ว โอ้โอ้โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
ร้อยเคลียร์แล้ว
โอ้ยเปิดแค่เดียว
โอ้โหอย่างเต็ม
โอ้ยมี sniper โอ้ย sniper มันวับได้นั่นแหละ
โอ้โดนเผา
ตายไหมล่ะพี่
ล้มอยู่เนี่ย
ไหนอ่ะเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
จะตายแล้วถังจะระเบิดแล้ว อุ้ย ผมรู้สึกเหมือนกำลังจะโดนเผาเลย โอ้ย take down โอ้ยจะขอดีสัก
Looks like the bastards blocked the front gate. A citadel with this many secrets must have another way in.
เอาไปกันแล้วเหรอ
ใช่ใช่ไปกันหมดเลย
อยู่ไหนกันเนี่ย
มันให้เราไปทำลายทั้ง
ตามตามเข็มทิศเลยคุณโจ
ยันอะ โอ้แล้วตัวลูก
โอ้ยลูกหมดแล้ว
ใครมาจุดไฟเผาอะไรเนี่ย
Don't fear what is
ใครยิงโดนถังระเบิดหรือเปล่า
ขอตาย
เอาเอาอย่าเกิดใหม่พี่เดี๋ยวมันเกิดใหม่ให้
เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวมันเกิด
กลายเป็นปุ๋ย
เอาแล้วทำไมพี่งอกออกมาเป็นซอมบี้อ่ะ
อ้าว โอ้
ตายไง
โดนเผา
โอ้ยหน้าพี่มันโดดไปมา
กำลังจะตายแล้ว
มามาเร็วผมจะกด
ที่เติมกระสุนอยู่ไหนวะเนี่ย
โอเค
อ๋อนี่เหรอ
เฮ้ยแล้วมีตัวอะไรอ่ะตัว โอ้มีตัววิ่งด้วย
ปล่อยปล่อยมันเข้ามาก่อนปล่อยมันเข้ามาก่อน โอ้โหเหี้ยเอ้ย
อ๋อตรงมุมนี้ปลอดภัย
Kill confirmed.
โอ้โห ต้องระวังตัววิ่งเลยอะ รอมันเข้ามาอยู่ผมกัดยิงเลย โอ้ไปเร่งมันกันมามา เอ้ยฝั่งนี้เริ่มมาแล้ว
กระสุนเติมอยู่ไหนวะ
ด้านหลังตัวรถตัวเนี้ยเนี่ยพี่
นี่ไงด้านหลัง
เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นกระสุนสไนนะ พี่วิ่งเข้าไปกด E เอาเลือดได้นะถ้าพี่จะใกล้ตายอ่ะ อุ้ยพี่จะตายแล้ว เดี๋ยวผมกดฮิวให้ กดฮิว เปิดกดฮิวเอง เดี๋ยวผมวิ่งไปหาฮิวให้ อ่ะพี่
โอ้โหโอ้ยตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Good thing I'm here, huh? Not bad.
เด็กเอาเลยอีอี เอ้ยมีซอมบี้หมอตาย เดี๋ยวผมไปเอายาให้ ใครต้องการยาวะ
โอ้ยตายสักที
โอ้กว่าจะหมด โอ้ ไปกันต่อวิ่งกลับอีก เอ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ เรามันนิ่งชัย
วิ่งไปหาเพื่อนดีกว่าวะ ไปทางไหนอะ
นี่ต้องมา
นี่ทางนี้
ทางไหนวะ เอาลงยังไงเนี่ย
อู้เต็มเลย
A supply crate might be useful.
โหสามนัดสไนด์สามนัดถึงจะตาย เอาเพื่อฆ่าบอสแล้วเหรอ ตายปะ กูยิงหัวระเบิดเลย ไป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 
ไม่อย่าบอกว่าหลุดอีกนะ
วิ่งอยู่กับที่อ่ะ
อะไร อะไรวิ่งมา
มิดฟอร์โฮหลุด
เอ้ยอย่าวิ่งอยู่กับที่ดิพี่
หลุดหลุดเหรอ
Safe room!
Safe room.